ครับ น้องพร้อมครับ
ชินจังเนี่ยมองข้างๆเหมือนชินจังเลย
น้องพร้อมครับ
อืมหอมจนหอมเอาสมองมันบอย
ว้า ว
แม่เอาน้ำอุ่นจะเสร็จออกมือ
อืม
ว้าว
โอ้คุณนะ โอ้โหเห็นเนี่ยลายได้ยินเสียงเรือไหมต้องนั่งแป๊บหนึ่งเลยนะดูดิ เอ้ย
โอ้ยน้ำลายยืด
ได้ยินเสียงเรือไหมเมื่อกี้เนี่ยเออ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 
แม่เอาน้ำอุ่นเซ็ตออกเซ็ตเซ็ตเซ็ตบัดนี้แม่ก็เอาขาอันเสือไปแขวนติจูหน่อยๆข้างในมันก็ที่เป็น เป็นเส้นๆแล้วก็ค่อยเซ็ตหัวมันออก
ฮ่า ฮ่า ตาเอ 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 ยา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 
คิดถึงที่สุดเลยคิดถึงที่สุดเลย คิดถึงที่สุดเลยครับ คิดถึงน้องพร้อมครับ คิดถึงน้องพร้อมที่สุดเลยครับ คิดถึงน้องคนเก่งของแม่ครับ